ต่อมาจะเป็นในส่วนของ mod ใหม่นะครับ มันจะมีทั้งหมดอยู่ 2 ประเภทก็คือ mod Status Damage กับ mod Semi Auto Fire Mod นะครับผมอาจจะพูดถึงในส่วนของ Semi Auto Fire Mod ก่อนละกันนะ จะมาทั้งหมด 3 ใบด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วย Semi Rifle Cannonade นะครับ Semi Pistol Cannonade แล้วก็ Shotgun Cannonade นะครับพูดง่ายๆก็คือเป็น ปืนหลักนะครับ ปืนหลักประเภท Rifle นะครับ ปืนรองประเภทปืนรองนั่นแหละ แล้วก็ Shotgun นะฮะซึ่ง mod พวกนี้จะโผล่มาให้เราใส่ได้เฉพาะอาวุธปืนที่ยิงเป็น semi-auto แบบ pure ๆเท่านั้นนะถ้าแบบสมมติว่าปืนนี้ยิงได้ทั้ง semi-auto ทั้ง auto จะไม่มีช่องให้ใส่นะรวมไปถึงธนูก็ไม่มีให้ใส่หรือว่าปืนระเบิดถึงแม้ว่าจะยิงเป็น semi-auto จริงแต่ว่ามันคือgrenade อ่ะมันไม่ใช่แบบ ยิงเป็นนัดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่สามารถใส่ได้นะเอาเป็นว่า ปืนไหนก็ตามที่มันใส่ได้มันจะโผล่ขึ้นมาให้ใส่นะฮะซึ่งความสามารถที่มันเพิ่มขึ้นมาก็จะตามนี้เลยนะฮะอย่าง ไรเฟิลก็จะเป็น 240 damage กับ punch through อีก 1.5 เมตรนะฮะ pistol ปืนรอง 300% damage กับ 1.5 punch through แล้วก็ shotgun ก็เช่นกันนะ 240% กับ 1.5 punch through นะอันนี้ถ้าเทียบง่ายๆคือทุกปืนเนี่ยแม่งจะมียิงทะลุนะอันนี้ก็คือแน่นอนว่ามันดีแน่นอนเพราะว่ามันสามารถยิงจากตัวหน้าไปทะลุตัวหลังได้หรือว่าศัตรูที่อยู่หลังกำแพงที่มันไม่ได้หนามากก็จะสามารถยิงโดนได้นะแต่ที่สำคัญเลยคือ damage ที่มันให้มามันเยอะมากนะครับถ้าเทียบกับ mod damage ทั่วๆไปที่มันมีในแต่ละอาวุธแต่ละประเภทอ่ะก็คืออย่างไรเฟิลอย่างเงี้ยก็จะเป็น Hornet ไม่ใช่ Serration ใช่ไหมอย่าง shotgun ก็จะเป็นPrime Point Blank มันจะให้ damage อยู่ที่ประมาณ 160% 165% นะซึ่งถ้าเทียบอัตราส่วนเปอร์เซ็นต์ damage ตรงนี้แล้วอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 เท่า แล้วก็ในส่วนของ ปืนรองก็เช่นกันนะ Hornet Strike รู้สึกว่ามันจะเพิ่มอยู่ที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวขอเช็คกันนะ Hornet Strike Hornet Strike ชึบ ไปที่ Lex แล้วกัน Lex Prime Hornet Strike อยู่ที่ 220% นะแต่ว่าในส่วนของ Cannonade Pistol ให้ถึง 300% ก็ประมาณไม่ถึง 1.5 เท่าอ่ะแต่ก็ประมาณสัก 1.3 1.4 ก็ถือว่าเยอะกว่าอยู่ดีนะและที่สำคัญคือไอ้พวกเนี้ยนะครับไอ้พวก mod ทั้งหลายเนี่ยที่มันขึ้นมา 3 ใบเนี่ยมันกิน capacity แค่ 9 ช่องนะครับเท่านั้นซึ่งแน่นอนว่ามันน้อยกว่าทั้งในส่วนของไอ้พวก mod ทั้งหลายเนี่ยอันนี้มัน Hornet Strike กินเท่าไหร่นะ Hornet Strike กินอยู่ที่14นะ Serration ก็ 14 แล้วก็ Prime Point Blank ก็น่าจะ 14 เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่ากินน้อยกว่าถึง 5 นะแต่ข้อเสียคือแม่งมันให้สัญลักษณ์ quality มาเป็นตัว D อ่ะคือถ้าคุณแบบไม่ได้forma ไอช่องนี้เอาไว้เยอะนะครับเพียงพอก็อาจจะ ต้องมาแก้ forma ซะหน่อยนะฮะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับผม อ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ mod ประเภทนี้ทุกใบเลยนะครับถ้าคุณใส่เข้าไปในอาวุธแล้วเนี่ยคุณจะโดนล็อก fire rate ไว้เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นรูปกุญแจอย่างนี้เลยนะก็คือ fire rate จะเท่ากับ base ของมันเลยไม่ว่าคุณจะเพิ่มนะครับเท่าไหร่ก็ตามใส่ mod fire rate ไปกี่ใบก็ตามมันจะไม่เพิ่มแล้วก็ต่อให้คุณจะลด fire rate ไปมันก็จะไม่ลดนะอย่างอันนี้ mod clipping blue eye เห็นไหมมันลด fire rate 20% ใช่ไหม ถ้าลุงถอดออกปุ๊บเห็นไหมก็ยังเท่าเดิม 2.08 นะแต่ว่าพอใส่เข้ามานะครับ Leaping Blue Eyes ก็ยังคงเป็น 2.08 นะเช่นกันนะถ้าสมมติว่าลุงจะไปเพิ่ม Fire Rate นะด้วยการใส่ mod เพิ่ม Fire Rate สักใบหนึ่งเอาเป็น ชื่ออะไรดีวะ mod Gunslinger นี่นะ 72% นะลุงใส่เข้าไปตรงแทน Hemorrhage เห็นไหม Fire Rate ก็จะไม่เพิ่มนะครับฉะนั้นเนี่ย ลุงมองว่ามันเป็นทั้งข้อดีและข้อด้อยนะจะว่าข้อด้อยก็ไม่เชิงเพราะว่าถ้าคุณใส่คุณต้องยอมรับแล้วว่ามันจะไม่ทำให้คุณสามารถใส่ mod Fire Rate ได้นะเพราะว่าคุณต้องยิงแบบความเร็วพื้นฐานของมันเลยแต่ข้อดีก็คือนี่ไง mod เพิ่ม cri แต่ลบ fire rate ทุกใบอ่ะสามารถใส่ได้เลยถ้าคุณใส่ mod นี้ปุ๊บคุณใส่ mod cri อันนี้ได้เลยเพราะว่ามันไม่มีผลอะไรทั้งนั้นมันได้แต่ข้อดีอ่ะมันไม่มีข้อเสียเลยอ่ะซึ่งมันแน่นอนว่า mod อันนี้มันจะเพิ่ม cri เยอะสุดอยู่แล้วในบรรดาทุกปืนที่เรามีนะฉะนั้นก็เลยเป็นอะไรที่ very good มากแล้วก็ damage ที่ได้ก็คือเยอะกว่านะ สรุปเลยละกันนะว่า mod ใบนี้สำหรับลุงแล้วดีไหมนะลุงบอกเลยว่า ดี คือพิจารณาง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าอาวุธปืนกระบอกนั้นของคุณสามารถใส่ mod ประเภท Cannonade ได้นะครับ และคุณคิดว่า มันมีช่องเหลือคือสมมติว่าถ้าคุณปกติคุณใส่ mod Serration Hornet Strike หรือว่า Prime Point Blank อยู่แล้วคุณเอาใบนี้ไปแทนได้เลยนะฮะเพราะว่ามันดีกว่าแล้วก็ได้ punch through ด้วยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าในบิวของคุณเนี่ยไม่ได้ใส่ mod ประเภทนี้อยู่แต่ว่ามี mod เพิ่ม damage เป็นในส่วนของ Galvanize CO ก็คือเขาเรียกว่าไงนะ เพิ่ม damage ตามธาตุที่มีอยู่คุณก็ต้องพิจารณาเอาแล้วว่ามันคุ้มไหมที่จะใส่นี้เข้าไปแทนเพราะว่าถ้าเกิดคุณเอาไปแทนปุ๊บเนี่ยคุณจะเสียในส่วนของ status chance ไปนะครับแต่ว่า ปืนประเภท semi auto ส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะยิงเน้น one shot อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณบิวไอ้พวกปืน semi auto ทั้งหลายเป็นแบบสไตล์ one shot เนี่ย การใส่ Galvanize CO เข้าไปในปืนเนี่ยมันก็ เขาเรียกว่ายังไงมันก็ อาจจะไม่ได้มีผลมากเท่าไหร่เพราะว่าช็อตแรกมันจะไม่ได้ damage อยู่แล้วมันต้องรอช็อตที่2ถ้าให้ติดช็อตแรกติด status ก่อนอ่ะเว้นแต่ว่าคุณจะมี primer ไปช่วยแปะสถานะก่อนซึ่ง ก็ต้องพิจารณาตาม playstyle ของคุณอ่ะแต่ว่าลุงก็ยังยืนยันคำเดิมว่า ถ้าเกิดเล่นสายรอ damage one shot อะไรเงี้ยไม่ได้เน้น status chance อ่ะยังไง mod ใบนี้น่าจะถูกใส่เข้าไปแทนในส่วนของการเพิ่ม damage แน่นอนนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นทางเลือกใหม่ที่ดีเลยแหละ แต่นี้ลุงยังไม่ลองว่าถ้าเกิดสมมติว่าใส่นี้เข้าไปแล้วอ่ะแล้วเรา buff เพิ่มความเร็วในการยิงอ่ะมันจะทำให้ยิงไวขึ้นหรือเปล่า ขอลองหน่อยแล้วกันนะเพื่อความชัวร์จะได้แบบรู้ไปเลย ว่าเป็นยังไง เรามีตัวไหนที่เพิ่มความเร็วในการยิงเอาวิสโอเควิสพราม เราต้องยังไม่วางเนาะเรายิงแบบธรรมดาก่อนเดี๋ยวยิงนะ ไอ้ลุงกดยิงรัวๆนะ ประมาณนี้ โอ้ โอ้ เอ๊ะ หรือว่าวิสไม่ได้เพิ่มยิงไว แต่ลุงจำได้มันเพิ่มยิงไวเนี่ย เดี๋ยวนะ เพื่อความชัวร์ กูลองถอดออกก่อน แต่คิดว่ามันน่าจะล็อก fire rate ไว้ทั้ง buff ทั้งตัว mod เลยวะถ้าอย่างนี้ก็น่าพิจารณาแล้วแหละ เดี๋ยวนะ ขอลองถอดออกก่อน อ่ะ แล้วลองใหม่ ลองใหม่ อ่ะ แล้วก็วาง เออ เชี่ย ล็อกทั้ง buff ทั้ง mod เลยว่ะ โอเค อ่ะ ทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าทีนี้ลุงแม่งมีแบบ มีอีกจุดหนึ่งให้เราต้องมาพิจารณาแล้วแหละ อ่ะสำหรับ mod ใบนี้นะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณ คิดว่าอาวุธกระบอกนั้น หรือปืนนั้นเนี่ย ไม่คิดว่าจะต้องได้รับ buff เพิ่มความเร็วในการยิงเลยอ่ะ ไม่เล่นกับตัวละครที่แบบว่าไม่ได้ buff ยิงไวอ่ะ ก็คือแบบยิงปกติอยู่แล้วอ่ะ ก็คุ้มนะครับ แต่ถ้าคุณยังต้องการให้มันยิงไวขึ้นไปกว่านี้อีก ด้วยการไปลักไก่ใช้ buff มาเพิ่ม fire rate อ่ะ ไม่ได้นะ ก็คือถ้าคุณใส่แล้วคุณต้องยอมรับว่าปืนกระบอกนั้นเนี่ย จะยิงไวเท่ากับ base ของมันเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเค อันนี้ลุงขอถอนคำพูดแล้วกัน เอางี้แล้วกัน มันดี ถ้าเกิดว่าคุณเลือกแล้วที่จะยิงเร็วเท่านั้นตลอดกาล ไม่ได้สนว่าใครจะมา buff ยิงเร็วให้ คือกูจะยิงเร็วขนาดนี้ตลอดไป ก็ใส่ได้นะครับ ใส่แทนได้เลย แต่ถ้าคิดว่า ก็ยังเผื่อๆไว้นะว่าเผื่อบางทีแบบได้รับ buff ยิงไวมาจะได้ยิงไวขึ้นอะไรเงี้ย ก็บิวแบบเดิมไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ลุงบอกเลยว่ามันยากมากที่จะมากำหนดว่าควรจะใส่ไหมโอ้โหตอนแรกนึกว่าเออลักไก่ได้ใช่ไม่ได้ว่ะ ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยมันอยู่ที่ทางเลือกแล้วแหละ คุณเลือกเอาอย่างที่บอกไปก็คือ ถ้า คิดว่ารับได้กับการ fix ก็ใส่นะเพราะมันดีกว่าแน่นอน แต่ถ้าคิดว่า เผื่ออนาคตแบบว่ามีเพื่อนมา buff ให้ยิงไวๆก็ แบบเดิมไปนะ มันก็จะง่ายกว่านะครับ มัน flex ได้ง่ายกว่าประมาณนี้นะฮะอ่ะ ไปกันต่อนะครับ ต่อมาเป็น mod ใหม่อีกประเภทหนึ่งก็คือ mod ประเภท Status Damage นะ เป็นความสามารถแบบใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะ โดย Status Damage เนี่ยจะมีผลต่อสถานะผิดปกติทุกอย่างที่ทำ Damage Over Time ได้ ก็จะมี Slash Heat Electric Toxin Blast แล้วก็ Gas นะครับผม ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 สถานะด้วยกันนะครับผม โอเค ซึ่งการเพิ่ม damage ตรงนี้จะเป็นการคูณเข้าไปโดยตรงเลย สมมติว่า ปกติแล้ว Damage Over Time tick ละ100ใช่ไหมอย่างนี้แล้วกัน แล้ว Status Damage mod เพิ่ม 90%ก็จาก tick ละ100ก็จะกลายเป็น tick ละ 190 นะครับ ไม่ได้คิดแบบไอ้นี้นะ ไม่ได้คิดแบบเป็นตัวของ mod เผานะ mod เผานั้นจะคิดแบบ double dip แต่ว่าอันนี้มันแค่ครั้งเดียวนะ ประมาณนี้ โอเค ซึ่ง mod status damage เนี่ยจะมาทั้งหมด 4 ใบด้วยกันก็จะมี Rifle Elementalist นะครับ Melee Pistol Elementalist แล้วก็ Shotgun Elementalist นะครับซึ่งทั้ง 4 ใบเนี่ยจะมีอย่างหนึ่งที่จุดร่วมกันก็คือ Status Damage จะเพิ่ม 90%นะแต่ว่าในส่วนของแต่ละประเภทเนี่ยจะมีความสามารถรองขึ้นมาไม่เหมือนกันอย่าง Rifle เนี่ยจะเพิ่ม Punch Through 0.6 หน่วยนะฮะแล้วก็Melee จะเพิ่ม Wind Up Speed หรือว่าความเร็วในการง้างตอน Heavy Attack อ่ะ 60%แล้วก็ Pistol จะเพิ่ม Reload Speed ไวขึ้น 60%แล้วก็สุดท้ายคือ Shotgun จะเพิ่ม Magazine อีก 60%นะครับ สำหรับ mod ประเภทนี้นะ ลุงบอกเลยว่า พิจารณาง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่า build ของคุณ ทำ damage 50% 50 น้อยไป 60%ของ damage ของคุณในการฆ่าศัตรูเนี่ย มาจากสถานะ overtime นะครับ mod พวกนี้ควรใส่เข้าไปใน build นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า build ของคุณมาจาก raw damage ส่วนหนึ่งแล้วก็สถานะส่วนหนึ่งนะครับ แบบ 50-50 เนี่ย อันนี้ก็ต้องพิจารณาแล้วว่า เอ๊ะ จะใส่ดีไหมนะ แต่ถ้า build ส่วนใหญ่ของdamage ส่วนใหญ่ของคุณมันมาจาก damage ดิบของคุณเลยอะ status มันเป็นเรื่องเราอาจจะมีผลแค่ประมาณสัก 20-30%อะ <coughs> ไม่ต้องใส่นะเสียดายของไปใส่อย่างอื่นดีกว่านะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ วิธีการเลือกพิจารณาในการใส่นะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าบางอันมันอาจจะไม่คุ้มนะ อาจจะมีผลน้อยแต่ว่า เฮ้ย ถ้าผมอยากใส่อ่ะ มันโอเคไหม อันนี้ก็แล้วแต่เลยแต่ว่าที่ลุงเห็นนะ ถ้าไม่นับในส่วนของความสามารถตรงส่วนแรกนะ แล้วเอาแต่ความสามารถส่วนรองนะ Punch Through เนี่ย น้อยไป 0.6 นี่คือน้อยไป คือถ้าเกิดว่าอย่างอันเนี้ยคือแน่นอนเลยว่าถ้า status damage มันมีไม่เกิน 60%เนี่ย ในไรเฟิลนะ ก็ไม่ควรใส่แล้ว เพราะว่ามันเสียดายมันใช้ไปแล้วมันเปลืองช่องไปเอาอย่างอื่นที่มันเพิ่ม damage ดีกว่านะฮะ Melee Wind Up Speed นะครับ อันนี้แน่นอนเลย อาวุธชิ้นนั้นต้องดูว่าคุณใช้มัน Heavy Attack pure ๆ หรือเปล่านะ ถ้าเป็น Heavy Attack แบบ pure ๆ อย่างเช่นเกฟโอ Glaive Prime นี่คือบอกเลยว่า mod ใบนี้คือต้องใส่เลยคือ <laughs> ทุกอย่างตอบโจทย์หมดทั้ง status damage เพราะว่าการันตีสถานะ slash ใช่ไหมอ่ะอันนี้ก็ได้แบบเต็มๆละ Wind Up Speed คือง้างไวขึ้น ถ้าคุณใส่คู่กับ Killing Blow แล้วก็ Amalgam Organ Shatter เนี่ยบอกเลยว่า ง้างจากแบบ full ก่อนขว้างเนี่ย แป๊บเดียวไม่ถึงอึดใจอะแบบขว้างแล้วอะคือแบบดีมาก อันนี้คือแบบเป็น meta ใหม่ของ อะไรนะ Glaive เลยรวมไปถึงอาวุธประเภทแบบ Heavy Attack แล้วมันติด slash 100%อย่างเคียว หรือว่า Two Hand Gunner อะไรพวกเนี้ยก็เหมือนจะบังคับให้ใส่นะว่าลุงก็ใส่เกือบทุกอันเลยเช่นกันนะก็อันนี้ดีมากนะ แต่นอกเหนือจากไอ้พวกนั้นแล้วเนี่ย ส่วนตัวลุงไม่ได้เลือกใส่นะ อย่างเช่นพวกแบบอาวุธ melee สายเดินตีอะไรเงี้ยเพราะว่าเดินตีมันก็ไม่ได้ใช้ถึงต่อจะบอกว่าเอ้ยลุงก็เวลาตีเรื่อยๆแล้วถ้าลุงใส่เทโนไคมันก็สามารถที่จะเทโนไคได้ไวขึ้น เทโนไคมันไวอยู่แล้วครับพี่ ไม่ต้องใส่ก็ได้ ถ้าจะเอาแค่นั้นนะ หลักๆเลยถ้าเกิดคุณสายเดินตีคุณมองเลยว่า status damage มันมีผลเยอะไหมแต่ว่าเอาจริงนะสายเดินตี melee เนี่ย ทุกวันนี้บิวมันก็แทบจะไอ้เหี้ยไม่มีช่องให้ใส่แล้วนะลุงว่าสายเดินตีนี่น่าจะมองข้ามได้เลย เพราะว่ามันน่าจะ มันน่าจะอย่างละครึ่งอ่ะก็คือ status ครึ่งหนึ่งแล้วก็ damage ดิบครึ่งหนึ่งอ่ะน่าจะสายเดินตีน่าจะไม่ work เท่าไหร่ แล้วก็ต่อมาปืนรองปืนรองนี้น่าสนใจ ถ้าปืนกระบอกนั้นแบบเป็นปืนที่ เน้น status damage นะแล้วก็ reload มันช้าอยู่แล้วก็เหมาะจะใส่นะครับ อย่างอะไรอะที่แบบ เล็กตั้งแต่เล็ก Incarnon มันก็ไม่ได้ใช้เป็น reload มันใช้เป็นชาร์จแต่ reload ก็มีผลต่อการแปลงร่างนะ แต่ว่า ไม่รู้สิ แต่ก็มีน่าจะโอเคนะ เพราะว่ามันยิงติด slash ทีมันก็คูณ2คูณเกือบ2ไปเลย มันก็น่าจะแรงแบบเบิ่มๆอยู่นะ ก็ลองดูเอาละกัน พวกปืนที่มันยิงติดสถานะบ่อยๆ แล้วมันแบบสถานะแรงๆ น่าจะโอเค อะไรอีกวะที่แบบน่าสนใจ Ocucor Ocucor ก็ไม่ได้ใช้ reload หรือเปล่าวะ เฮียมันคิดไม่ออกตอนนี้ยังคิดไม่ออกจริงนะเดี๋ยวไว้รอดูเรื่อยๆไล่ๆดูตอนมีเวลาว่างว่าเอ้ยกระบอกไหนที่แบบทำสถานะแบบติดเยอะๆแล้วมันมี damage มากกว่า 60% ของตัวปืนในการฆ่าศัตรูเนี่ยก็อาจจะเอาไปใส่นะ shotgun เนี่ย อันนี้ลุงคิดออกเลยอันนึงไวๆเลยนะ ชื่ออะไรนะลืมชื่อ Phantasma Prime อันนี้คือดีเพราะว่า damage หลักๆ แม่งมาจากสถานะที่มันแปะแบบแรงๆจากสถานะ heat อันนี้คือแบบลุงใส่เลยแล้วก็ได้อันนี้ไปเสริมด้วยทำให้ mag หนึ่งมันยิงได้นานขึ้น ถึงต่อให้แบบเอ้ยยิงแป๊บแป๊บเดียวแล้วมันก็ reload ไม่เกิน1วิอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้า mag มันยาวขึ้นมันก็ทำให้ไม่ต้อง reload ทีไงมันก็จะดีกว่านะประมาณนี้อ่ะสำหรับในส่วนของ mod status damage ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สรุปอีกทีนึงแล้วกันทั้ง mod ใหม่ที่มาทั้งหมด 7 ใบนะฮะส่วนตัวลุงมองว่ามันเป็น meta ใหม่ไหม ไม่เชิง เรียกว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งดีกว่าที่ถ้าสมมติว่าคุณมองแล้วทางเลือกเนี้ย มัน suitable กับ mod ที่คุณใส่อยู่แล้วมันทำให้บิวของคุณมันแบบว่าเฮ้ยมันเติมได้ครบขึ้นอ่ะแล้วก็ทำให้แนวทางของคุณที่คุณเล่นอยู่มันโอเคกับในส่วนเนี้ยคุณก็สามารถเติม mod นี้ไปแทน mod ที่คุณมีอยู่ได้สักใบหนึ่งได้นะฮะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่า มันไม่คุ้มอ่ะอันที่มีอยู่มันคับแล้ว อันนี้ใส่มันก็ดีนะแต่ว่ามันดีไม่เท่ากับที่ถอดไปอ่ะก็ไม่ต้องถอดนะมันพิจารณาง่ายแค่นี้เลยคือถ้าคุณถอดไปคุณลองได้ คุณสามารถลองได้ถ้าคุณลองแล้วมัน ที่มันไม่สูตรว่ะ คุณก็แค่ไม่ต้องใช้แค่นั้นเองนะแต่ถ้าคุณแบบลองแล้วเฮ้ยเฮียแม่งคือสิ่งที่ตามมาหาจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่คุณต้องการอะไรเงี้ยมันก็ใส่แค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีถูกมีผิดเลยเว้ย mod ทั้ง7ใบนี้คือมันดีมันดีลุงบอกเลยว่ามันดีเพราะมันเป็น mod อีกฉีกไปอีกแบบหนึ่งเลยเพียงแต่ว่า คุณต้องดูว่ามันเข้ากับสไตล์ของคุณหรือว่าบิวของคุณหรือเปล่าแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีผิดมีถูกเลยถ้าจะใช้หรือไม่ใช้ mod พวกนี้นะฮะประมาณนี้ครับผม โอเค